นี่ครับ เรียบร้อย คั่วสุกเรียบร้อยครับ จักจั่นเนาะ ผมสิเอามาตำใส่บักม่วง ผมคั่วสุกแล้วเด้ สุกเรียบร้อยครับ สุกเรียบร้อย ตำจักจั่นใส่บักม่วงครับ นี่ก็บ่มีหยังหลาย ตำใส่พริกสดเลย เนี่ยบักม่วง แล้วก็นี่ก็เป็นต้นหอมนะครับ ผักหอมเปรย์นะครับ แล้วก็ผักชีฝรั่ง มีอันนี้เอาไว้กินกับมะระขี้นกนะครับ แล้วก็ผักเซอรี่นะ ที่ผมจะเอาไปกินกับ มีแค่นี้แหละครับ อุปกรณ์ผม บ่มีหยังหลาย อ่ะ ตำกันนะครับ นี่เลย ก่อนนี้ มา ก่อนอื่นตำพริก อย่าใส่หลาย ส่ำนี้พอนะครับ ตำพริกก่อนอื่น โอ้โห ผมใส่ต้น โอ้ย หัวหอมลงนำ ตำพริกแล้ว ต่อไปเอานี่ลงเลยนะ ผมใส่เบิดนี่เด้อพี่น้อง ใส่เบิดบ่วะ โอ้ เหี่ย เหี่ย เอาเบิดเลย ใส่เบิดนี่เลย ตำนี่ก่อน มา เดี๋ยวผมใส่บักม่วงลงไปนำ ตำใส่กันไปเลย เป็นตาเปรี้ยวเด้ ใส่ส้มๆ แหน่จักหน่อย ลองคอนะครับ ตำ บ่ทันได้ปรุงเด้อนี่พี่น้อง ตำให้มันอันนี้ก่อน เดี๋ยวจั่งสิปรุง อ่ะ เรียบร้อย ปรุง ผมคั่วบ่ทันได้ใส่เกลือ เอาเกลือลงจักหน่อยพี่น้อง ใส่หลายเด้อ เค็มเด้อ เกลือนะครับ ใส่น้ำปลาร้านะ ชูรสครับ ใส่ชูรสลงไป อุ้ย โอ้โห ดอกนี้ขึ้นหลายแต่ว่า อ้าว น้ำปลา ตามด้วยข้าวคั่ว ให้มันหอมจักหน่อย อย่าใส่หลายนะ ใส่หน่อยนะ แล้วก็ตำให้มันเข้ากันอีก เดี๋ยวตำให้มันเข้ากันพี่น้อง อ่ะ เรียบร้อยพี่น้อง ถือว่าแซ่บแล้ว บ่ได้ซิมให้เบิ่งเด้อ ใส่ผัก แบบบ้านๆ นะพี่น้อง ก็บ่ต้องอันนั้นไว้ หั่นไว้แล้ว บ่ต้องหั่นไว้ ผมหั่นลงเลยนะ ถ้าเข็นมอง มันไกลกล้องโพดบ่ ผมก็ลืมไปตัวละ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวหั่นผักลงก่อนพี่น้อง เรียบร้อยครับ หั่นผักเสร็จแล้ว ยั่ว มันเป็นบักพริก บ่แม่นบักพริกสุกพี่น้อง มันเลยบ่แดงให้เห็นปานใด แต่จะกินเผ็ดหลายเถาะ ท้องไส้บ่ค่อยดี โอ้โห น่ากินบ่พี่น้อง ตำจักจั่น อันใด น่าบ่ เลิกงานมาเฮ็ดกับข้าวเลยเด้ นะพี่น้องนะ อ่ะ เดี๋ยวไปอยู่ไปกินนำกันครับ เรียบร้อยพี่น้อง นี่ โอ้ มันมืดเลยเด้อ เห็นบ่ล่ะ เอ้า เดี๋ยวเอาลงออกจากครกก่อน โอ้ย มืดแน่ มืดแน่ มื้อนี้เฮ็ดกลางคืนพี่น้อง เลิกงานมานะครับ ก็เฮ็ดกับข้าวกินตามภาษาหนุ่มโรงงานนี่ล่ะ เป็นได โอ้โห น่ากินไหม เอาประดับด้วยผักเซโรเลนะครับ ถ้าบ่นั่นก็บักม่วงน้อยลงแหน่จักหน่อยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมี แซ่บๆ ก็คือมะระขี้นกนะ มะระขี้นกลงนะครับ โอเคไหมพี่น้อง น่ากินบ่ บ้านเฮาส่ำนี่ก็สุดยอดแล้วครับพี่น้อง ไป เดี๋ยวไปกินนำกัน สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะ อ่ะ กะที่แจ้งไว้นะครับ ข้างต้นเลย ตำไอ้จักจั่น <laughs> นะครับ คนไทยคืออันนี้ผมบ่แน่ใจ ตำจักจั่นใส่บักม่วงพี่น้อง แซ่บคือเก่านะ ผักเสลีย กินกับหมากมะระหน่อยอีก มะระกินได้ทุกอย่าง ตั้งแต่ลาบงัว อื้อหือ เหี่ยปากหน่อยนึงครับ แซ่บดี เลิกกันมาก็มาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้พี่น้องกิน อาจจะบ่ได้กินให้เบิ่งหลายเด้อครับ ฮ้อนเอาบ่เนาะเพิ่นนะ ทางบ้านพี่น้อง อยู่ทางนี้คือฮ้อนคือเอาแท้ โอ้ คำโตๆ เต็มคำ อื้อหือ อ่ะ ก็พอเป็นพิธีพี่น้อง มื้อนี้ตำจักจั่นใส่บักม่วง แต่บ่แม่นดิบเด้อพี่น้อง ผมขั่วอยู่ <laughs> บ่กล้ากินดิบ มาอีกคำก่อน เอาพี่น้อง โอ้ย กินขี้มูกไหล ฝากไว้นะครับเด้อ ติดตามได้ในช่องยูทูบ เชฟดา สไตล์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้นะ ตำแมงจักจั่นใส่บักม่วง โอเคนะครับนะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ